ไอตอนเหตุการณ์สงบเนี่ยไล่ทหารไม่เอาทหารอยากจะเอาทหารออกจากพื้นที่ แต่พอน้ำท่วมเนี่ยยกมือไหว้ทหารขอบคุณกันใหญ่เลย เมื่อวานนะครับผมได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งมานะครับผมเขาเนี่ยได้ทำการลงรูปภาพเหตุการณ์ที่มีทหารนะครับผมไปช่วยชาวบ้าน โดยเขาทำการใส่แคปชั่นไว้ว่า เกลียดทหารไล่ทหาร ประท้วงให้ถอนทหาร เกิดน้ำท่วมทหารนั่งเรือไปอุ้มพ่อแม่พิการ อุ้มเด็กเล็ก ออกจากบ้านยกมือไหว้ไม่หยุด นิสัยยามสงบกูไล่ ยามเดือดร้อนกูอ้อนวอน สิ่งนี้มันเป็นเพราะอะไร สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมยามสงบถึงไล่ทหาร อยากถอนทหาร แต่ทำไมยามน้ำท่วม ยกมือไหว้ทหารขอบคุณทหารกันใหญ่เลย ถ้าหากว่าเจ้าของโพสต์ได้ดูคลิปนี้นะครับ จะต้องถามก่อนว่าคำว่าสงบของคุณเนี่ยคืออะไร ไอ้คำว่ายามสงบกูไล่เนี่ยหมายถึงอะไรสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าอยู่ในสถานการณ์สงบสุขนะ ทหารเนี่ยจะไม่ได้เป็นดั่งปัจจุบันนี้นะกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดใช่ไหมครับผมทุกคน แต่มีเพียง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นที่อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษ ซึ่งกฎหมายพิเศษเหล่านั้นน่ะทำให้เกิดป้อมทหารแบบทีทีไปเลย เกิดด่านทหารแบบทีทีไปเลย เราสามารถพบเห็นทหารเนี่ยถือปืนแล้วก็เดินตามพื้นที่ได้อย่างปกติ หรือเวลาที่คุณไปไหนบางทีก็อาจจะถูกเรียกมา แล้วก็ถามว่าไปไหนไปทำอะไรไปยังไงไปตอนไหนไปกลับมาเมื่อไหร่อะไรยังไง คือข้อมูลของคนในพื้นที่ที่เคยเล่าให้ผมฟัง แล้วก็เคยส่งคลิปวิดีโอให้ผมดู ก็มีบางทีที่ทหารเขาก็เออเป็นผู้ชายนะเวลาผู้หญิงขับรถมาพอเขาตรวจเขาก็มีหยอกล้ออะไรกันนิดๆหน่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าการที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีป้อมทหารตั้งแบบทีทีมีด่านตรวจตั้งแบบทีทีแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่ายามสงบนะครับถ้าหากว่าเป็นยามสงบจริงๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องเหมือนกรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดอื่นๆที่ทหารก็อยู่เพียงค่ายทหาร ไม่ได้ออกมาตั้งป้อมหรือว่าตั้งด่านบนถนน แล้วก็ตรวจสอบไถ่ถามข้อมูลต่างๆ นานากับคนในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดิมทีในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะเรียกว่าสงบมันก็ไม่เชิงอะ่ะ แล้วมาดูในส่วนของโพสต์นะครับ ในส่วนของโพสต์ที่คุณพิมพ์ว่าเกียรติทหารในหัวข้อแรกเลย แล้วในบรรทัดที่สองถึงสามนะครับผมก็บอกว่าอันเนี่ยทหารเขาไปอุ้มพ่อแม่พิการ อุ้มเด็กแล้วก็ยกมือไหว้ ในส่วนนี้ถ้าหากว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาเกลียดทหารจริง ๆ คนเราอ่ะเวลาเกลียดกันอ่ะคงจะไม่อยากแบบยกมือไหว้ไม่อยากมีบุญคุณต่อกัน หรือบางทีทหารเข้าไปช่วยถ้าเขาเกลียดจริง ๆ นะเขาคงไม่ขอบคุณไม่ยกมือไหว้อย่างที่ผมยกตัวอย่างอยู่นี่หรอกครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยความไม่ชอบความเกลียดชังหรือว่าการอยากจะให้เอาทหารเนี่ยออกจากพื้นที่อยากจะถอนทหารออกมา มันอาจจะมีเหตุผลลองคิดตาม ลองพิจารณาตามสิ่งที่ผมพูด ถ้าหากว่าเป็นเพียงการเกลียดชังไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอาถอนทหารออกไปเลยไม่ได้นะกูเกลียดทหาร ต่อให้ทหารเขาไปช่วยเนี่ยคงจะไม่ยกมือไหว้ทหาร คงจะไม่ขอบคุณทหารหรอกครับ สิ่งนี้เป็นไปได้ไหมที่เวลาปกติก่อนที่จะมีภัยพิบัติก่อนที่จะมีน้ำท่วมเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษ ซึ่งกฎหมายพิเศษเนี่ยทำให้มีการตั้งป้อมหรือว่าการตั้งด่านตรวจของทหารเนี่ยทีทีทีบ่อยๆๆแล้วทหารเขาก็แบกปืนแบกอาวุธเดินตรวจอะไรของเขาตามปกติ ซึ่งความปกติเหล่านั้นอ่ะพอมันอยู่นานๆกับผู้คน มันก็สามารถที่จะเกิดเป็นความอึดอัดแล้วก็ความไม่ชอบใจได้ เรายกตัวอย่างง่ายๆเลย เราลองคิดง่ายๆเลย สมมุติว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีการตั้งด่านตรวจของตำรวจเนี่ยตั้งแบบเยอะๆเลยนะ ที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเคยเป็นข่าวหรือว่าเคยมีคนตั้งกระทู้ถามว่าเอ้ยทำไมตำรวจเนี่ยเขาตั้งด่านเยอะจัง สิ่งเหล่านั้นถึงแม้ว่าตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าการตั้งด่านเนี่ยเพื่อตรวจนั่นตรวจนี่เพื่อเป็นการเฝ้าระวังภัยต่างๆนานา แต่ในฐานะของประชาชนอย่างเราๆอ่ะเห็นแบบนั้น เราก็รู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่พอใจถูกต้องไหมครับ ถ้าหากว่าถูกต้องคุณลองคิดดูสภาพของชาวบ้านสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขาจะต้องอยู่สภาพแบบนั้นทั้งวันตลอดระยะเวลากี่ปีที่ได้ผ่านมาแล้ว ความรู้สึกของเขาจะเป็นยังไงแน่นอนว่าเขาก็จะต้องรู้สึกไม่ชอบทหาร แล้วก็อยากจะให้ทหารนั้นถอนตัวออกไปจากตำแหน่งเดิมปัจจุบันที่เป็นอยู่ เอาทหารไปอยู่ในค่ายทหารเหมือนเดิม ถ้าหากว่าเราพิจารณาตามนี้มันก็คงมีเหตุผลพอสมควรแหละครับที่ทำให้ชาวบ้านนั้นน่ะรู้สึกอยากที่จะถอนทหารออกจากพื้นที่ ซึ่งแน่นอนว่าคนสยามอย่างเราเนี่ยเราก็คงจะเอ้ยได้ไงอ่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนี่มันมีพวกโจรใต้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวจะโดนยึดประเทศนะเดี๋ยวจะโดนกลืนกินนะบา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 โดยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยู่กับมันมาเป็นแบบสิบ สิบปีแล้วนะแล้วก็งบประมาณในการดับไฟใต้เนี่ยร่วมๆปีละหมื่นล้านนี่มันกี่ปีแล้วน่าจะแสนกว่าล้านได้แล้วมั้งประมาณในการดับไฟใต้ประเทศไทยของเราเนี่ยคนก็เยอะกว่าเทคโนโลยีก็ก้าวหน้ากว่าอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรก็เยอะกว่าแต่เป็นสิบปีแล้วเรายังไม่สามารถแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าการดับไฟใต้ได้เลยดังนั้นแล้วการอัดทหารเข้าไปการเพิ่มทหารเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะดับไฟใต้หรือเปล่าหากว่ามันเป็นเช่นนั้นเราก็อาจจะลองถอนทหารไหมให้คนที่เขาอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาได้ใช้ชีวิตประจำวันของเขาเหมือนกับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนที่อยู่จังหวัดอื่นๆโดยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษหากว่าเราลองทำแบบนี้นะครับความรู้สึกที่เจ้าของโพสต์รู้สึกเนี่ยว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาเกลียดทหารนะเขาไล่ทหารนะเขาอยากจะถอนทหารออกเนี่ยสักวันหนึ่งความรู้สึกของคุณแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วก็ได้แล้วในส่วนของความช่วยเหลือนะครับการที่เขายกมือไหว้การที่เขาขอบคุณมันก็ดีอยู่แล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่มาทำการหักล้างกับสิ่งที่คุณพิมพ์ไว้ข้างต้นว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเกลียดทหารนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าคนเราอ่ะมันเกลียดกันจริงๆเกลียดแบบไม่มีเหตุผลอ่ะต่อให้คุณไปช่วยเหลือเขายังไง ต่อให้คุณไปช่วยเหลือเขาเขาก็คงจะไม่ยกมือไหว้เขาก็คงจะไม่กล่าวขอบคุณหรอกครับอ่ะถ้าหากว่าเจ้าของโพสต์ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ลองคิดแล้วก็พิจารณาตามสิ่งที่ผมบอก ลองพิจารณาตามตัวอย่างที่ผมบอกให้ฟัง ถ้าหากว่าเป็นเราอยู่ในกรุงเทพอยู่ในจังหวัดอื่นๆ แล้วมีการตั้งป้อมมีการตั้งด่านตรวจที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 เราจะรู้สึกยังไงเราจะชอบไหมหรือเราจะมีความรู้สึกอยากจะให้ถอนด่านตรวจออกถอนทหารออก แบบที่คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขารู้สึกหรือเปล่าไหนๆก็พูดแล้วขออีกนิดนึงแล้วกัน บางคนนะอาจจะคิดว่าเอ้าก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนมันมีปัญหามันมีความรุนแรงไอ้พวกอิสลามไอ้พวกมุสลิมมันอยู่นู่น ถ้าหากว่าใครกำลังคิดแบบนี้ลองฉุกคิดสักนิดนึงว่า อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยคนสามจังหวัดเนี่ยขึ้นมาทำงานแล้วก็ขึ้นมาเรียนหนังสือเนี่ยเยอะเลยนะทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็นข่าวว่าคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ขึ้นมากรุงเทพหรืออยู่ในจังหวัดอื่นๆที่มันไม่ใช่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อเรื่องเดือดร้อนก่อความน่ารำคาญหรือว่าก่อการร้ายแบบในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ล่ะครับฉะนั้นแล้วความรู้สึกของคุณที่อาจจะรู้สึกกับคนใต้คนที่เขาเป็นมุสลิมเป็นอิสลามคนที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าเขาเป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนเป็นคนอันตรายที่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษลองคิดแล้วก็พิจารณาตามตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับว่าทำไมว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วคุณจะนึกได้แล้วก็นึกออกทันทีเลยครับผมว่าปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของคนมาลายูไม่ชอบคนสยามหรือว่าคนอิสลามไม่ชอบคนพุทธเพียงอย่างเดียวแต่มันอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ในนั้นก็เป็นได้แล้วทั้งหมดนี่ก็คือคลิปวิดีโอในวันนี้ครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามเพจพี่บัง วี สอง ไว้ด้วยนะครับเพจนี้จะทำการลงคลิปวิดีโอตัวเต็มแบบยาวนะครับทุกปัญหามีทางออกมีข้อมูลแล้วก็มีคำอธิบายครับอยากรู้อะไรสงสัยอะไรเนี่ยสามารถที่จะส่งคำถามมาให้ผมได้เดี๋ยวผมจะพยายามหาต้นตอที่มาแล้วก็อธิบายอย่างง่ายอย่างกระชับเข้าใจง่ายให้กับทุกคนได้ฟังครับ